เปิดพี่น้องครอบครัวพี่พีทสามีแก้มบุ๋มเป็นคุณหมอนักการตลาดนักบัญชีบ้านนี้ครบมากต้องบอกเลยว่าทีมเจ้าบ่าวคือหน้ายิ้มตลอดเวลาดูแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆ
จริงๆครอบครัวผมอะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นครับแล้วผมคิดว่าความสำเร็จของที่บ้านเนี่ยก็มีคุณแม่นี่แหละที่ช่วยคุณพ่อตั้งแต่เริ่มต้นนะ
แถมสมาชิกแต่ละคนในบ้านก็ยังเก่งระดับหัวกะทิช่วยกันดูแลกิจการของครอบครัวได้เป็นอย่างดีโดยพี่พีทและพี่น้องนั้นถือเป็นทายาทรุ่นที่สองของโรงพยาบาลเอกชนในเครือบางกอกเชนฮอสพิทอลได้แก่โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลโรงพยาบาลในเครือเกษมราษฎร์และโรงพยาบาลการุณเวชรวมๆแล้วกว่า สิบห้า แห่งเลยทีเดียวซึ่งคุณพ่อศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมและคุณแม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพรนั้นก็ได้วางแผนการบริหารงานที่แข็งแกร่งผ่านทางลูกๆทั้งสามคนเริ่มจากลูกสาวคนโตของบ้านพี่ส้มแพทย์หญิงพรรักเป็นคนเดียวในบรรดาลูกๆที่เรียนจบหมอโดยตรงจึงเข้ามาทำหน้าที่กรรมการการบริหารกรรมการด้านความยั่งยืนกำกับดูแลกิจการและบริหารความเสี่ยงและรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ
ส้มเป็นแพทย์ก็เลยจะดูแลที่เกี่ยวกับมาตรฐานการดูแลรักษาคนไข้ค่ะรวมไปถึงอื่นๆที่ support ด้านการแพทย์ค่ะไม่ว่าจะเป็น lab เอ็กซเรย์เภสัชอย่างเงี้ย
ต่อมาคนที่สองลูกชายคนเดียวของบ้านอย่างพี่พีทกันตพรก็เป็นกรรมการบริหารและรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดดูแลโปรเจกต์ต่างๆทั้งหมดในเครือโรงพยาบาลโดยพี่พีทเข้ามาทำงานเป็นปีที่เก้าแล้วและถือหุ้นทั้งหมดเก้าแห่งเงินปันผลต่อปีราวๆแปดสิบแปดล้านบาทเลยทีเดียว
ก็ปัจจุบันก็ดูแลด้านการตลาดแล้วก็โปรเจกต์อะไรที่เป็นโปรเจกต์พิเศษของเครือทั้งหมดนะครับ
และน้องเล็กของบ้านอย่างน้องปาพรสุดาคนนี้คือ ซี เอฟ โอ ของบริษัทที่บริหารจัดการด้านการเงินทั้งหมดโดยปานั้นมีตำแหน่งเป็นกรรมการการบริหารกรรมการด้านความยั่งยืนกำกับดูแลกิจการและบริหารความเสี่ยงกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนและรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการเงินเรียกได้ว่าทั้งสามคนเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
ก็ดูด้านที่เหลือเนี่ยแหละค่ะที่ไม่มีคนดูก็คือจะเป็นบัญชีการเงินแล้วก็ระบบไอทีระบบบุคคลจัดซื้อจัดจ้างพวกเนี้ยค่ะ
โดยเส้นทางชีวิตของพ่อพี่พีทก็น่าสนใจมากๆท่านเรียนจบแพทย์มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีและมีความใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าอยากเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนจนสามารถสร้างอาณาจักรที่ใหญ่โตได้สำเร็จส่วนทางคุณแม่แจ๋วก็เป็นทั้งคุณหมอและคุณแม่ที่คอยอบรมเลี้ยงดูลูกๆทั้งสามคนไปพร้อมกับการสนับสนุนความฝันของสามีเรียกได้ว่าแม่แจ๋วนั้นเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอย่างแท้จริงพี่พีทว่าเป็นหนุ่มสายเปย์แล้วแต่พอคุณแม่เล่าเรื่องคุณพ่อให้ฟังบอกเลยว่าเปย์หนักกว่าลูกชายไปอีกจ้า
อย่างน้อยคุณพ่อก็รักแล้วก็มีอะไรก็ให้หมดหรืออยากได้อะไรไหมอย่างสมมติอย่างเช่นวันแม่อย่างเงี้ยเขาก็ถามแจ๋วเธออยากได้อะไรแม่บอกมีหมดแล้วอะ
และอีกคนสำคัญในชีวิตของพี่พีทที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือพระแม่บีมาติกาเพื่อนรักของพี่พีทที่เป็นแม่สื่อให้ได้มาเจอกับแก้มบุ๋มจนได้แต่งงานกัน ซึ่งวันมั่นที่ผ่านมาพระแม่บีก็ทรงงานส่งพี่พีทให้ถึงมือเจ้าสาวกันเลย โดยพี่พีทก็เผยว่าเคยสัญญากับบีเอาไว้ ถ้าบีหาแฟนให้จนได้แต่งงานกัน พี่พีทจะให้เงินบีหนึ่งแสนบาท ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีมั่นหมายแล้วพี่พีทก็นำซองไปมอบให้กับบีด้วยตัวเองเลย ถ้ามาบีถึงกับบอกว่าขอให้ซองนี้กลับไปเป็นของขวัญวันมั่น แต่พี่พีทก็บอกให้รับไปก่อน ค่อยใส่ซองมาเพิ่มในวันแต่งแล้วกัน
ก็เราเคยบอกว่าถ้าบีหาแฟนให้จนได้แต่งงานจะให้ตังค์เขาแสนหนึ่งเนาะ
แล้วคุณพีทก็ให้จริงๆ แต่ว่าเธอให้เธอกลับ
ไม่ให้กลับวันที่สิบเก้าแล้วเธอจะให้กลับ จริงๆให้จริงๆ
ถือเป็นมิตรภาพที่น่ารักมาก คนรอบตัวของพี่พีทมีแต่คนดีๆทั้งนั้น แถมในวันมั่นที่ผ่านมาทีมเพื่อนเจ้าบ่าวก็หล่อทุกคน หนุ่มๆแก๊งพี่พีทเขาละมุน รักและให้เกียรติแฟนกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ